สวัสดีครับ มาพบกับผมปูเช่นเคยนะครับ ในรายการของ Banpu auto car กับผมปูจากบ้านปูออโต้นั่นเองนะครับผมวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของอะไรนะครับ แน่นอนครับ อย่างที่บอกว่าเราก็ต้องคุยกันเรื่องของช่วงล่างแบบบ้านๆนั่นเองครับ เพื่อให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ทำความเข้าใจกันแบบง่ายๆ ไม่สับสนนั่นเองนะครับผมก่อนที่เราจะไปคุยกันวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เข้าที่ช่องของ Banpu auto car แห่งนี้นะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับผมเพื่อเป็นการหาข้อมูลมาให้กับพี่ๆน้องๆ ได้เห็นความกระจ่างในแบบบ้านๆนั่นเองนะครับ วันนี้จะคุยกันเรื่องอะไรเราไปฟังกันเลยครับครับ วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันนะครับในเรื่องของถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนโช้คสักหนึ่งชุดนะครับพูดง่ายๆว่าโช้คเราพังชิบหายไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะโช้คตายโช้คเด้งโช้คกระด้างโช้คซึมโช้ครั่วนะครับ แล้วอยากจะเปลี่ยนใหม่นะครับ เราจะเปลี่ยนโช้คแบบไหนดีนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นแบบถูกๆนะครับ เน้นถูกเข้าว่าอย่างเดียวเลย อย่างอื่นค่าไม่สนนะครับ หรือต้องเอาแบบแพงๆแพงไปเลยแพงๆเพื่อจะได้ไปนั่งคุยกันได้นะครับ แต่ไม่ต้องใช้นะครับ อืมจะดีเหรอครับแบบนี้คงไม่ดีแน่นะครับ เราจะเลือกแบบไหนไม่ว่าจะเป็นแบบถูกๆแพงๆแล้วยี่ห้อล่ะ ยี่ห้ออะไรต้องเอายี่ห้อที่รู้จักไหมจะได้คุยกันรู้เรื่อง แต่ถ้ายี่ห้อไม่รู้จักอ่ะใช้ได้หรือเปล่าหรือว่ามันใช้ไม่ได้กันแน่นะครับ เรามาคุยกันเลยนะครับ ผมว่าเราควรจะเลือกแบบไหนนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ผมว่าโช้คอัพนะครับไม่สามารถนะครับที่จะเลือกแทนกันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อเลือกให้ลูกนะครับ ลูกเลือกให้พ่อนะครับ หรือเมียเลือกให้เราหรือเราเลือกให้เมียเพื่อน เอาอยัางไงไม่ได้นะครับ ผมแบบนี้เลือกให้กันไม่ได้นะครับ เพราะว่าโช้คนั้น เขาเรียกว่า feeling ใคร feeling มันนั่นเองนะครับผมแต่เวลาเราจะเลือกเราจะซื้อชุดใหม่ เราควรคำนึงถึงอะไรนะครับ ผมจะแนะนำง่ายๆนะครับ อย่างแรกเลย เราคิดก่อนเลยนะครับว่า เรานั้นมี budget budget คืออะไร คืองบประมาณครับ กระเป๋าเราพองแค่ไหนฟีบแค่ไหนเลือกเอานะครับ ตั้งไว้ก่อนไม่ต้องสนใจตั้งไว้ก่อนเลยว่าเรามีงบประมาณ budget เท่าไหร่นะครับ เอาอย่างแรกเลย คิดไว้เลยว่าจะเปลี่ยนโช้คครั้งเนี้ย รถเราคันเนี้ย เรารักมันแค่ไหน หรือว่าเราอยากดูแลมันแค่ไหน เราอยากใช้แบบไหนช่างมันเอาไว้ก่อน ข้อแรก มีเงินมีงบเท่าไหร่นะครับ ทีนี้มาถึงเรื่องที่สองก่อนที่จะทำการเลือกโช้คนะครับ ยี่ห้ออย่าเพิ่งไปสนนะครับ เพราะต้องเอาตัวเราก่อนนะครับ เราอยากนั่งแบบไหน นุ่มๆหนึบๆหรือว่าอยากเหาะหรือว่าอยากแบบเข้าโค้งแรงๆหรืออยากจะผ่านแนวลูกระนาดแบบไม่ต้องเบรกตามหมู่บ้านใส่มันเข้าไปแบบนี้ ดีไหม ไม่ดีเพราะเดี๋ยวบ้านข้างๆด่าเอา หรือถนนขรุขระนะครับ อยากลูดนะครับลูดเข้าไปเลยแบบนี้ ถ้าไม่ชอบอย่าทำนะครับผมอยากได้แบบไหนนึกไว้ก่อนนะครับเป็นข้อที่สองนะครับผมข้อที่สามนะครับเรา มามองถึงชีวิตประจำวันเราว่าเราใช้งานถนนแบบไหนเป็นหลักนะครับอย่างที่บอกไปนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับไม่มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอนะครับมี ห้าสิบ ห้าสิบ หกสิบ สี่สิบ เจ็ดสิบ สามสิบ นะครับผมนิสัยเราตัวเราคนข้างๆเราเพื่อนบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่มีใคร ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนโชคอัพก็เช่นกันครับเพราะฉะนั้นควรจะรู้ก่อนว่าชีวิตประจำวันเรานั้นใช้ไปในแนวทางไหนถนนแบบไหนมากกว่ากันเช่นใช้ถนนเรียบวิ่งทางด่วนเป็นหลักหรือว่าเราวิ่งทางพระรามสองหรือถนนที่มันทำขรุขระขรุขระเป็นโลกพระจันทร์บ่อยๆหรือเราวิ่งต่างจังหวัดบ่อยๆเรานึกไว้ก่อนเลยว่าเราใช้แบบไหนเป็นหลักแล้วเราเอาแบบนั้นตั้งเป็นโจทย์ข้อที่หนึ่งนะครับส่วนอย่างอื่นเอาไว้เป็นประเด็นรองนะครับผมเพื่อที่เราจะได้ตัดสินใจได้ถูกว่าโชคอัพนั้นเราจะเลือกแบบไหนนะครับ ครับแล้วหลังจากที่เราได้ตั้งหัวข้อของเราขึ้นมาแล้วนะครับข้อหนึ่งนะครับราคานะครับข้อสอง feeling นะครับแล้วก็ข้อสามนะครับว่าเราใช้เส้นทางแบบไหนนะครับทีนี้เรามาลงถึงเรื่องว่าแล้วเราจะเลือกโชคแบบไหนดีนะครับอย่างที่บอกเราไม่ต้องมานั่งคุยแล้วนะครับว่าโชคปัจจุบันนี้มีโชคอะไรบ้างจะ mono จะ twin อะไรเราเลิกคุยนะครับผมเพราะว่าหลายท่านก็คงจะรู้แล้วนะครับผมรู้แบบว่ารู้จริงบางท่านก็รู้แล้วแบบงงๆนะครับของจริงใส่ไปก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละนะครับแต่ว่ามันไม่เหมือนหรอกนะครับเรามาลองดูกันเลยนะครับว่าเราจะเลือกโชคแบบไหนดีนะครับผมประเภทแรกนะครับเป็นประเภทที่เราใช้งานในเมืองนะครับถ้าท่านเป็นคนที่ใช้งานในเมืองเพื่อนๆเป็นคนที่ใช้งานในเมืองเป็นหลักถนนเรียบๆนะครับเป็นหนุ่มสาวชาวออฟฟิศนะครับผมหรือว่าเป็นคนที่เดินทางข้ามจังหวัดแบบถนนเรียบๆนะครับจะกรุงเทพเชียงใหม่ก็แล้วแต่แต่เป็นถนนไฮเวย์เรียบๆพูดง่ายๆว่าเจอทางขรุขระบ้างเล็กน้อยช่างหัวมันไม่ต้องสนใจนะครับเจอหลุมเจอบ่อบ้างทีละหลุมสองหลุมนานๆทีช่างหัวมันไม่ต้องสนใจนะครับถ้าเป็นคนประเภทนี้ที่ขับรถแบบเรียบๆอย่างที่บอกเน้นทางเรียบเป็นหลักความเร็วไม่สูงเป็นความเร็วที่มนุษย์โลกปกติใช้กันนะครับท่านต้องใช้โชคประเภทที่มีช่วงยุบมากหน่อยนะครับเพื่อสร้างความนุ่มนวลและไม่กระด้างมากๆนะครับแต่ไม่ใช่ยุบมากๆจนกระทั่งโครงโครงโยนๆเหมือนกับโชคเดิมนะครับหรือโชคเสียนะครับและก็ไม่ใช่แข็งปากแบบโชคตายนะครับเพราะฉะนั้นเลือกช่วงยุบให้เหมาะสมนะครับเป็นช่วงยุบที่มากกว่าพวกโชคที่เป็นกระบอกเดี่ยวนะครับประเภทนี้จะสร้างความนุ่มนวลให้ท่านนั่งสบายขับสบายใช้งานสบายและเงินในกระเป๋าก็สบายด้วยนะครับผมส่วนจะเป็นยี่ห้อไหนนะครับสัญชาติไหนเลือกเอาตามสะดวกนะครับผมมีหลายยี่ห้อ แล้วก็มีหลายประเภทหลายสัญชาตินะครับ ราคาเริ่มต้นของโช้คพวกนี้ถ้า standard เราไม่ต้องพูดแล้วนะครับ หากันเองเลยนะครับ ไม่ว่าจะหากันตามร้านหรือตามที่ไหนก็แล้วแต่ที่เป็นโช้ค standard ก็จะได้ประมาณแบบอารมณ์ standard นะครับ แต่ถ้าต้องการความ firm มากมาหน่อยนะครับ ก็ให้เลือกเป็นประเภทโช้คที่เขาเรียกว่าโช้คอัปเกรดนะครับผมพวกนี้เป็นโช้คที่ปรับความสูงความต่ำอะไรไม่ได้ แต่เป็นโช้คอัปเกรดนะครับ เหมือนพวกโช้คซิ่งที่มาจากโรงงานนะครับ เป็นโช้คปรับความสูงต่ำไม่ได้ แต่พวกนี้จะได้เรื่องความหนืดนะครับ แล้วก็ได้เรื่องของค่าการรับน้ำหนักที่มากขึ้น ตัวนี้ถ้าเราพอใจแค่นี้ก็เลือกแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราไม่พอใจประเภทนี้ก็ไปอีกประเภทหนึ่งก็เป็นพวกโช้คแต่งนะครับ โช้คแต่งก็คือเป็นประเภทที่สามารถปรับแต่งความหนืดได้นะครับผม ตัวนี้ก็จะมีอยู่หลายยี่ห้อเหมือนกันนะครับ เลือกเอาตามสะดวกเลยนะครับ งบประมาณก็ที่บอกมานะครับ ก็มีป้วนเปี้ยนถ้าเป็นโช้ค standard ก็ไม่น่าจะเกิน ไม่น่าจะเกินหลักหมื่นเหมือนกัน แล้วก็แต่ถ้าเป็นพวกโช้คอัพที่เป็นโช้คอัปเกรดนะครับ พวกนี้ก็ไม่น่าจะเกินหมื่นหรือหมื่นต้นๆนะครับผม แล้วก็ถ้าเป็นพวกโช้คแต่งก็ไม่น่าจะเกินอยู่ที่ประมาณหมื่นกลางๆนะครับ ถึงหมื่นเกือบๆปลายนั่นเองนะครับ แล้วมาดูประเภทที่สองถ้าท่านเป็นคนที่ขับรถประเภทเบาไม่ได้นะครับ เห็นไฟเลี้ยวไม่ได้นะครับ เห็นไฟเบรกไม่ได้นะครับ พูดง่ายว่าถ้าเขาเบรกกูจี้ตูดอย่างเดียวเลยไปใกล้ๆแล้วกูกระชากออกนะครับผม หรือเห็นเขาเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บคันเร่งไฟฟ้ามาเต็มครับ กดเข้าไปแล้วก็กระชากออกนะครับ หรือเจอโค้งแล้วก็ใส่ เจอทางขรุขระนั้นก็ลูดนะครับผม ถ้าเป็นประเภทนี้นะครับ แนะนำนะครับ แนะนำให้ใช้โช้คที่ประเภท ออกลูกเป็นแบบสายซิ่งนะครับ หรือเราเรียกง่ายๆว่าโช้คที่เป็น performance สูง พูดให้ดูดีแบบไฮโซเลยนะ performance สูงนะครับ พวกนี้จะมีช่วงยุบที่น้อยนะครับ ช่วงยุบที่น้อยเนี่ยจะสร้างความ อ่าเขาเรียกเมามัน <coughs> นะครับ สร้างอารมณ์ในการขับขี่ที่มีความรู้สึกว่าเป็นแบบสปอร์ตนะครับ ความนุ่มไว้ทีหลัง ความมันค่าต้องมาก่อน ถ้าท่านเป็นคนประเภทนี้นะครับ เลือกไปเลยครับ โช้คที่มีช่วงยุบน้อยๆ หรือเรียกว่า monotube นั่นเองนะครับ แต่พูดแบบนี้ไม่ได้บอกว่า monotube มันจะเป็นแบบนี้ทุกต้นไม่ใช่นะครับ monotube ก็จะมีหลายแบบนะครับ แบบที่มีแรงดันสูงมากๆ แบบที่มีแรงดันไม่สูงมากนะครับ คนที่เลือกให้ท่านเท่านั้นที่จะรู้นะครับ แต่ก็หลาย ๆ ท่านที่ไปใส่มานะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ใส่มาแล้วไม่ถูกใจก็มี เพราะฉะนั้นต้องเลือกคนที่ เลือกให้ท่านเป็นพูดง่ายๆว่าหาหมอให้ถูกที่รักษาให้ถูกโรคนั่นเองนะครับผมถ้าท่านเป็นคนแบบนี้อย่าลืมนะครับใช้ความเร็วขับไม่ยั้งลูดอย่างเดียวคอสะพานอยากเหาะอะไรประเภทนี้เลือกไปเลยครับเป็นโช้คที่มีช่วงยุบน้อย monotube ตอบโจทย์ท่านนะครับผมส่วนเรื่องราคานั้นก็มีตั้งแต่ราคาหลักหมื่นปลายๆนะครับผมไปถึงใส่ไว้สำหรับนั่งคุยกัน นะครับเจอกันตามร้านกาแฟนั่งคุยกันว่าเอ้ยฉันใส่ยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้แพงมากเลยประเภทนี้นะครับก็มีราคาตั้งแต่ประมาณ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็แล้วแต่เงินในกระเป๋าท่านที่จะควักจ่ายออกไปนะครับถ้าอยากนั่งคุยก็ควักแบบนั้นออกไปก็ไปนั่งคุยกันได้แต่ถ้าอยากใช้งานก็ใช้ให้มันพอประมาณและเหมาะสมนะครับเอาที่ท่านสะดวกเอาที่ท่านสบายแล้วมันจะได้โชคที่เหมาะสมนะครับแต่นิดนึงนะครับโชคประเภทนี้นะครับหรือหลายประเภทที่เขาบอกว่าซ่อมได้นะครับซ่อมได้ใช้แบบซ่อมได้ดีกว่านะครับมันจะได้ไม่เปลืองจริงครับไม่เปลืองในการซื้อใหม่นะครับตรงนี้ต้องคิดนิดนึงในการซ่อมหรือการรีวาลต่อครั้งนะครับใช้งบประมาณตามที่เขาว่าหลายๆที่บอกไว้นะครับพันสองพันสามพันนะครับแค่นี้เองนะครับอันนั้นคุยให้ชัดเจนนะครับว่ารีวาลหรือว่าเปลี่ยนทั้งหมดนะครับเปลี่ยนทั้งหมดยกเว้นกระบอกเท่าที่รู้มาคร่าวๆนะครับก็ประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน บาทแล้วนะครับไม่รวมค่าแรงนะเพราะฉะนั้นราคาโชคราคาซ่อมเวทกันเองนะครับเวทกันดูว่าแบบไหนคุ้มแบบไหนไม่คุ้มเราก็เลือกแบบนั้นและแน่นอนครับท่านจะได้โชคที่ดีแล้วก็สบายทั้งตัวสบายทั้งกระเป๋านะครับคลิปนี้นะครับไม่มากก็น้อยก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับทุกคนที่ใช้รถนะครับใช้ถนนนะครับและใช้ช่วงล่างที่อยู่ในเมืองไทยนะครับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะแต่หากถูกใจอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดติดตามเข้าที่ช่องของ Banpu auto car ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้หาสาระดีๆเล็กๆน้อยๆมานำเสนอให้กับเพื่อนๆอีกนะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
<laughs>